มาเที่ยวงานกาชาดยโสธรครับ รูปแบบเปลี่ยนไปครับบ่คือตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ แต่ก็ยังมีโครงเหล็ก เมื่อก่อนนี่จะเป็นล็อกเป็นโครงเหล็กเป็นเต็นท์ ที่พ่อค้าแม่ขายมา มุงหลังคาแบบ ต่อเติมร้านเอาเองนะครับตอนนี้ เปลี่ยนไปครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปคือ เขาจะมีโดมขนาดใหญ่ให้แล้วครับ โดมขนาดใหญ่ให้พ่อค้าแม่ค้าแบบ ถึงที่เจอลมเจอฝนนี่ก็บ่ต้องย่านเลย สามารถกันลมกันฝนได้นะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นของกินนะครับ กินไหม ของกินของใช้นะครับ งาน1 มีนาคมถึง 10 มีนาคม 2567 นะครับ งาน10 มื้อ 10 คืนครับผม สำหรับผู้ใดต้องการมาเที่ยวก็มาได้นะครับเด้อ ยังทันนะครับมื้อนี้วันที่ ผมมามื้อนี้คืนวันที่5ครับ คืนวันที่5นะครับมีนา 2567 นะครับก็เหลืออยู่5 มื้อ 5 คืนนะครับ มีหลายอย่างหลายแนวครับให้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ โอ้จัดยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ สำหรับพี่น้องท่านใดบ่ทันมาก็ มาเที่ยวได้นะครับ วันที่1ถึง10 มีนาคม 2567 นะครับ งานสถาปนาจังหวัดยโสธรนะครับ งานกาชาดนะครับจังหวัดยโสธรครับ เมื่อนี้วันที่5นี่มนต์แคนมาครับคนหลายคักเมื่อนี้ครับ แต่คนจะอยู่ที่เวทีกลางนะครับหลายเดือนนี้ครับ อันนี้เริ่มที่สู่ทางออกนะครับ ผมก็ว่าสิกลับบ้านแล้วล่ะครับ มาตั้งแต่2 ทุ่มแล้วครับ <laughs> ไปเบิ่ง มนต์แคนแก่นคูนนะครับ คนหลายคักครับ
หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนุ่มนะครับโทร
มาได้ครับพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันมาเที่ยวมาชมนะครับ ก็ขอเชิญนะครับขอเรียนเชิญมาเที่ยวได้นะครับ1 ถึง 10 มีนานะครับ
พูนอยู่ข้างหลังพูน
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 5 มื้อ 5 คืนนะครับ ตอนนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 5 ครับ เอาคือสิจบกัน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง แค่นี้นะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ